สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณนุ้ยนะคะ วันนี้คือวันที่สอง เราจะเรียนรู้หน่วยที่หนึ่งกันค่ะ เรื่องต้นไม้มีคุณค่านะคะ ทบทวนสาระการเรียนรู้ที่ผ่านมาก่อน วันที่หนึ่งเราเรียนเรื่องรู้จักชื่อของต้นไม้ ต้นไม้แต่ละชนิดมีชื่อแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่น ต้นแคนา ต้นปาล์มฟอกเทล หรือว่าต้นไทร ต้นมะละกอที่เราเรียนผ่านไปนะคะ วันนี้คือวันที่สองค่ะเด็กๆ เราจะเรียนรู้เรื่องรู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ วันที่สามเราจะเรียนเรื่องรู้จักสีของต้นไม้ วันที่สี่รู้จักประโยชน์ของต้นไม้ วันที่ห้ารู้จักดูแลรักษาต้นไม้ วันนี้วันที่สองนะคะเด็กๆ เราจะเรียนรู้เรื่องการรู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ อย่างแรกเลยค่ะ ส่วนประกอบแรก ภาพนี้ค่ะเด็กๆ เรียกว่าใบ อ่านตามนะคะ ใบ ต่อมาค่ะเด็กๆ อยู่ด้านล่างของต้นไม้นะคะ ราก เก่งมากค่ะต่อมาค่ะไล่ขึ้นมา เรียกว่าลำต้น ต่อมาค่ะ ผล อ่านตามเลยนะคะ ผล ต่อมาค่ะ ดอก ดอก อ่า นี่คือส่วนประกอบของต้นไม้นะคะเด็กๆส่วนประกอบแรกที่คุณนุ้ยพูดไปเมื่อกี้นะคะ เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ใบเก่งมากค่ะ จะมีลักษณะเรียวยาวสีเขียวนะคะ อยู่ด้านบนของต้นไม้นั่นเอง ต่อมาค่ะ ภาพนี้ค่ะ เรียกว่าอะไรคะ ดอกเก่งมากค่ะเด็กๆ ดอกจะอยู่บริเวณข้างบนต้นของลำต้นต้นไม้นะคะ ต่อมาค่ะ เก่งมากค่ะ ผลนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นต้นนี้คือต้นแอปเปิลใช่ไหมคะ ผลของมันก็คือผลแอปเปิลนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ ส่วนประกอบตรงนี้เรียกว่าลำต้น เก่งมากค่ะ ส่วนประกอบสุดท้ายค่ะ ใครจำได้บ้างคะ เรียกว่าอะไร เก่งมากค่ะ เรียกว่ารากนั่นเอง จะอยู่ด้านล่างของลำต้น คอยดูดซับอาหารที่อยู่ใต้ดิน นำมาเลี้ยงลำต้น ให้มีดอก มีผล มีใบนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้คำศัพท์คำว่าใบไม้กันนะคะ เด็กๆอ่านตามครูนุ้ยนะ L E A F ต่อไปภาษาจีนนะคะ Yes Yes เก่งมากค่ะ แปลว่าใบไม้นะคะเด็กๆ คุณค่าพระวรสารของเราได้ข้อที่ ยี่สิบ การเพ่งพิศสิ่งสร้าง รักธรรมชาตินะคะ เราอยู่ในในโลกใบนี้จะมีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเรา ต้นไม้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เราควรอนุรักษ์และดูแลรักษานะคะเด็กๆ คลิปวิดีโอนี้ครูนุ้ยขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะเด็กๆ